พระองค์บอกว่า นะ ภิกขุทั้งหลายพึงทราบบุคคลว่ามีอุปนิสัยหรือว่าไม่มีอุปนิสัย ก็ด้วยประชุมสนทนากันผู้ไม่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนไม่มีอุปนิสัยอุปนิสัยหมายถึง นิสัยการสั่งสม ในฝั่งของความเป็นกุศล ถ้าการสั่งสมในฝั่งอกุศลจะเรียกอนุสัย นะ ผู้ที่เงี่ยโสตลงฟังชื่อว่าเป็นคนมีอุปนิสัย เมื่อเขาเป็นผู้มีอุปนิสัยย่อมจะรู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะกำหนดรู้ธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะละธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งเมื่อเขารู้ด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งกำหนดรู้ซึ่งธรรมอย่างหนึ่งละธรรมอย่างหนึ่งทำให้แจ้งซึ่งธรรมอย่างหนึ่งย่อมจะถูกต้องวิมุตติโดยชอบ ภิกขุทั้งหลาย การสนทนามีข้อนี้เป็นประโยชน์การปรึกษาหารือมีข้อนี้เป็นประโยชน์อุปนิสัยมีข้อนี้เป็นประโยชน์การเงี่ยโสตลงฟังมีข้อนี้เป็นประโยชน์คือจิตหลุดพ้นเพราะไม่ถือมั่น ดังนั้นการที่ตั้งใจฟังนี้เป็นเหตุให้จิตหลุดพ้นได้เลย และพระองค์ตรัสว่าคนคนนั้นชื่อว่ามีอุปนิสัย มีการสั่งสมนิสัยในฝั่งของความเป็นกุศลไว้มากเขาจะเงี่ยโสตลงฟัง และยังจัดอยู่ใน พระสูตรที่ตรัสไว้เรื่องของทิฏฐิอริยาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ทิฏฐิอันเป็นอริยะอริยบุคคลโสดาบันมีเจ็ดข้อนะ สามข้อแรกเหมือนกันสองข้อกลางความเป็นธรรมดา สองข้อท้ายคือกำลัง กำลังของโสดาบันจะมีสองข้อสองอย่าง คือมีกำลังที่จะมาฟังคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ กำลังอย่างที่สองเขาจะมีกำลังที่จะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งอรรถซึ่งธรรม ในคำของตถาคตอันบัณฑิตแสดงอยู่ นี่เป็นกำลังสองอย่างของโสดาบัน ความเป็นธรรมดาสองอย่างก็คือ เขาจะมีความเป็นธรรมดาคือเป็นผู้ที่ มีศีลดีนะและอาบัติใดที่ ออกได้ อริยสาวกนั้นย่อมต้องอาบัติชนิดนั้นบ้างแต่จะรีบแสดงและเปิดเผย เปรียบเหมือนเด็กอ่อนนอนหงายเมื่อมือหรือเท้าถูกถ่านไฟเข้าแล้วก็จะรีบชักกลับเร็วพลัน นี้เป็นความเป็นธรรมดาของโสดาบัน ความเป็นธรรมดาของโสดาบันอีกข้อหนึ่งก็คือ เขาจะเป็นผู้มีความขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่พึงกระทำ ขณะเดียวกันความเพ่งเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขาก็มีแก่เขา เปรียบเหมือนแม่วัวที่มีลูกน้อยนะก็เล็มหญ้ากินไปด้วยและชำเลืองดูลูกน้อยฉะนั้น คือโสดาบันจะเป็นคนที่ขยันในกิจการงานที่พึงกระทำ แต่ขณะเดียวกันขณะที่กระทำงานนั้น ก็จะไม่ละเลยศีลของเขาจิตตสิกขาคอยดูจิตของเขาด้วยและปัญญาสิกขาขณะที่จิตเคลื่อนออกไปเคลื่อนกลับมาเขาเห็นการเกิดการดับนะเป็นปัญญาสิกขาไม่ละเลยสิ่งเหล่านี้ นะ สามข้อแรกที่เป็นโสดาบัน นะเป็นกำลังในทิฏฐิอริยาก็คือเขาจะละนิวรณ์ห้าได้กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ วิจิกิจฉานะ ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะนะอ่ะแล้วก็ตัววิจิกิจฉานะ ห้าข้อนี้แล้วก็การขวนขวายคิดเรื่องโลกนี้ขวนขวายคิดเรื่องโลกหน้าการทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกปาก ธรรมะแปดอย่างนี้ เขาจะรู้ว่าเขาละได้ นะแล้วข้อที่สองต่อมาคือเขาจะรู้ว่าธรรมะแปดอย่างนี้เขาเสพมากทำมากเจริญมากจนได้ความสงบแห่งจิตในภายใน แล้วเขาจะทราบว่าธรรมะแปดข้อนี้ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าอื่น นะ ใครมีองค์ธรรมเจ็ดข้อนี้สมบูรณ์ในตนพระผู้มีพระภาคเจ้าบอกว่าให้พยากรณ์ตนเองว่าเป็นโสดาบันแล้ว นะ ประโยชน์ของการเงี่ยโสตลงฟังอีกอย่างหนึ่ง นะ การได้สดับ พระองค์ตรัสไว้ในฉบับหลวงเล่มที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะ ภิกขุทั้งหลายอานิสงส์สี่ประการแห่งการ แห่งธรรมะทั้งหลายที่บุคคลฟังเนืองๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิอันบุคคลพึงหวังได้อานิสงส์สี่ประการเป็นไฉน นะ ใครที่ฟังคำตถาคตอย่าง เยาวชนของเราเด็กๆที่มาท่องเนี่ย ท่องจำได้แล้ว คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิเข้าใจ ใครได้คุณสมบัตินี้พระผู้มีพระภาคเจ้ายืนยันว่าถึงแม้เขาจะมีสติหลงลืมทำกาละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพเทวดาเขาจะบรรลุธรรม นะ ดังนั้น คนพวกนี้จะอย่างน้อยจะบรรลุธรรมในภพหน้าถึงแม้ชาตินี้จะยังไม่ได้อริยบุคคลก็ตาม อันนี้เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้ารับประกันเอาไว้ในพระสูตรนี้ลองไป ดูรายละเอียดได้จะ เอามาเฉพาะ keyword ให้พวกเราได้ทราบเพราะมีหลายพระสูตรมากเราจะได้รับทราบประโยชน์จากการได้สดับในคำตถาคตและการทรงจำได้การทรงจำได้นั้นพระองค์ยังตรัสในอีกหนึ่งพระสูตรว่าเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรมสิบสองขั้นตอน การที่คนคนหนึ่งไม่รู้อะไรเลยแล้วจะมารู้ธรรมะพระองค์ได้เนี่ย จะต้องมีสิบสองขั้นตอนนี้ คือหนึ่งต้องมีศรัทธา สองมีการเข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ควรพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมะทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะความพอใจจึงจะเกิดขึ้น ผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือสิบสองขั้นตอนของคนคนหนึ่งที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วจะรู้ธรรมะได้อย่างไร